ต้นกระเทียมปลา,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 ปาอันนี้ก็งามเงียนมืดมาเด้อยวายังใดต้นกระเทียมป่างามงามสอนพี่น้องต้นอ้นอวบพี่น้อง า่ามันออกดอกแล้วเพอจะเก็บเอาไปเห็ดอันคันสมผักบางคนหว่าลกให้เบิงอันหากมันเด้ยผิวหนองมันลกไร้มันล,ก,นลกลึกเอาตรงได้ขุดเอามีแต่ต้นอบอวบงาม mọi đứa phải dừng đấy ได้ความมันลึกพี่เนาะเรื่องสำหรับกับบริได้หากมันนะลึกตั้งลึกทั้งยหญมาเก็บเอาอเริ่มหายงพี่เนอะสวงวนี้มันกำลังเพ้นกำลังงามกำลังอ่อน <c oughs> จะเก็บแล้วไปเห็ดอันหันสมผักเนะ นี่คอยได้สองต้นได้หากมันพี่น้องผู้ใดอายากเห็นหากมันพี่น้องเด้ประมาณนี้เนาะมันขายคืออันต้นหอมเนาะแต่ว่ารสชาติแบบกลิ่นมันคืออันต้นกระเทียมเลยพี่น้องกลิ่นอันแบบกระเทียมเลยนะและเขาเอื่นกระเทียมป่าดูอันตลาดฝรั่งเขาขายอัน กิโลหนึ่งอันเสาสองเสาสามโอ้ร้ดิส่วนหลายฝรั่งเขาจะบาหมักไปเก็บกินแบบนี้เนาะเขาจะส่วนหลายเขาเขาซิาก,กินเขาซื้อเอาเขาจะบาหมักไปเก็บแบบนี้ได้ป่ะเนาะเก็บพอเอาอันไปเห็ดขันสมพักนะบขาเก็บหลายอยากงยำได้หักกระสีมาเก็บอีกเนาะ ประมาณนี้คอยละสะอ่อนพี่น้องมีแตตนงามๆาตนอ่อนออนอวบอวบนะพี่น้องเพราะว่ามันอยู่อันไกล้แขมนาําเนาะมันก็สีอวบมันก็สีแบบเอองามนะพี่น้องสะอ่อนบุ้มีิผไปเก็บได้หนิม่แต่ม่ครัวอันไปเก็บแต่ละปีนะพี่น้องเพราะว่าฝรั่งส่วนหลายเขาจะโบมากไปเก็บกินแบบนี้เนาะเขาอันขั้นเข้ายากเขาก็ไปซื้อกินในตลาดเนาะ ในตลาดเขาก็จะขายกิโลหนึ่งประมาณเสาสองเสาสามโอโลในต่อกิโลเนาะเอ็นเขาขายตามอันตลาดเนาะไปกันเด้อพี่น้องขอบใจทุกคนที่เข้ามาบึงคลิปนี้เนาะบ๊ายบาย